หนูรัตน์แค้นมากฟาดเดือดพบลยทำให้เสียใจ ดังแล้วแยกวง หยิ่ง พร้อมทวงสัญญาที่ให้ไว้เรื่องบ้านข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่กลายเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะ จากกรณีที่ช่วงนี้นะคะหนูรัตน์สุภัชยาชาวคูเวียง ไม่ค่อยมีภาพคู่โมเมนต์หวานๆกับไพบูลย์แสงเดือนเหมือนแต่ก่อนค่ะท่ามกลางกระแสข่าวมาว่าทั้งหมดเป็นแค่คอนเทนต์เท่านั้นนะคะ แค่อยากช่วยน้องหาเงินสร้างบ้านค่ะ เพราะไพบูลย์มีหวานใจตัวจริงที่กำลังซุ่มคุยอยู่แล้ว ทางด้านเพจดังอย่างเพจเจ๊มอย108ก็มีการออกมาเล่านิทานสอนใจนะคะ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวดันไปสอดคล้องกับคู่จิ้นคู่หนึ่งที่ฝ่ายชายเพิ่งออกตัวแรงว่าตามจีบฝ่ายหญิงอยู่ก่อนจะออกมาเล่าอีกว่าเมื่อเจ้าชายกบคิดจะเทราพันเซลกูนี่ขนลุกเลยค่ะเพราะได้ยินเจ้าชายอ้างว่าเจอเจ้าหญิงองค์ใหม่ที่เหมาะสมกว่าและคนนี้ผมจริงจังเด้อครับเด้อ #อีพิมเมียเจ้าชายกบโดยทางด้านของหนูรัตน์นะคะก็มีการเคลื่อนไหวเดือดผ่านทางอินสตาแกรมเหมือนเป็นการแฉไกลๆคนดังชื่อย่อพบลย โดยระบุนะคะว่าแค้นมากดังแล้วมีงานเยอะเปลี่ยนนิสัยตัวบ้างค่ะฉันเกลียดเธอค่ะอยู่ดีๆเคยคุยกันสนุกทำให้ฉันเสียใจมากๆค่ะและเธอยังบอกอีกนะคะว่าฝากถึงพบลยทำไมงานเยอะจังคะหนูไม่มีงานเลยค่ะดังแล้วหยิ่งเหรอคะดังแล้วแยกวงการเหรอเปลี่ยนนิสัยตัวเองบ้างแค้นมากแล้วหนูได้บ้านชาติไหนโดยโพสต์ดังกล่าวของเธอนะคะชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายค่ะมีการโยงไปยังพบลยที่หนูรัตน์โพสต์หมายถึงไพบูลย์แสงเดือนด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ